เยี่ยมไร่ชมสวน
ครับ สวัสดีครับ ผมเจริญทองหลอมครับ วันนี้เอ่อเราพามาดูที่สวนเกษตรแม่โจ้ท่าคอย แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่น้องเกษตรกรที่ท่านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรบ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยครับ ก็มาอุดหนุนก็มาซื้อต้นหมาก เพราะว่าท่านมองเห็นว่าหมากเนี่ยจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่พึ่งพาอาศัยได้ในอนาคต ท่านมีความคิดอย่างไรครับในการเอ่อจะนำหมากไปปลูกที่สวนท่านครับ
คือพื้นที่ผม มีอยู่มันกึ่งไร่กึ่งนา ผมไม่รู้จะปลูกอะไร ผมก็ปลูกมะม่วงไปมั่งแล้ว ทีนี้มะม่วงมันดูแลเยอะ มันดูแลยาก ดูแล อ่า ความสนใจมันต้อง <coughs> คือปล่อยทิ้งไม่ได้เลย แล้วทีนี้พอดี แต่ไอ้หมาก ๆ เนี่ยผมก็มองมานานแล้วแหละ แต่ผม ผมว่าปลูกแล้วผมไม่รู้จะไปขายให้ใคร
อืม
เลยทีนี้พอดีมาได้ดู ดู ได้ดูยูทูบว่าทางคุณเนี่ยทำหมากขายแล้วก็สนใจ แล้วก็เลยก็จะเอาไปปลูก เพราะว่าผมก็เบื่อไอ้เรื่องมะม่วงเลย มันมันปลูกแล้วมันทั้งดูแลมาก
ครับ
มัน ทำแล้วมันต้องมีเวลาไปอยู่กับมันจริง ๆ ถ้าไม่มีเวลาเราทำมันไม่ได้อะ
ครับ พอมาเจอหมากแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมก็ ก็ ก็คิดว่ามันน่าจะดีนะ เพราะว่ามันมีคนที่ทางใต้เขามาอยู่ทางพิษณุโลกอะ
ครับ
เขาก็ชวนผมปลูก แต่ว่า ข เขาก็เป็นหมากพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้นะ เขาบอกเขาเอามาจากบ้านเขา
ครับ
เอามาจากใต้ เอา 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 เอามาปลูกที่บ้านเขา
ครับ
ที่ ที่เขามาทำสวนยางที่
ครับ
พิษณุโลกอะ
ครับ
เขาก็บอกว่า "ปลูกสิ ปลูกสิ" แต่ผมบอก "เดี๋ยวผมยังไม่ตัดสินใจ" ผมเลย
ครับ
ผม ผมว่าอย่างงั้น
ครับ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายหมากอ่อนหรือหมากแก่
ครับ
อืม
ตอนนี้ที่ที่ท่านกำลังเอ่อจะนำไปปลูกเนี่ยในสวนท่านเนี่ย ก็ผมก็แนะนำว่าเป็นหมากโกอินเตอร์ เป็นพันธุ์ที่ทางผมและบริษัทเนี่ยได้คัดมาคัดสรรมาจากหมากอ่าที่มีคุณลักษณะที่เป็นความต้องการของตลาดนะฮะโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศ ตลาดตลาดจีนนี่เป็นตลาดใหญ่นะครับเขาเอาไปทำอะไรครับหลาย ๆ คนก็เคยดู YouTube ผมแล้วนะครับ ผมก็นำไอ้ตัวเนี้ยมาให้ดูนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ผมเอ่อทานทานอยู่นะครับ อย่างเนี้ยครับเขาก็สั่งซื้อมานะก็มาจากประเทศจีนแล้วก็เขาไปแปรรูปนะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยครับท่านครับถ้าลองถ้าลองเอ่อฉีกดูนะจะเห็นผลิตภัณฑ์ซ่อนอยู่ข้างในอยู่ เห็นเม็ดหมาก คือเป็นหมากตัวนี้แหละ หมากตัวที่จะนำไปปลูกแล้วมีผลผลิตขึ้นมา ประมาณสามปีกว่าๆนะฮะหรือว่าประมาณย่างปีที่สามเนี่ย
ข้างในเป็นเป็นอย่างนี้
ครับอันนี้ก็เป็นเม็ดหมาก ก็จะมีลูกหมาก ดิบๆพอหมากดิบๆปุ๊บเขาก็จะ สอยเอาหมากดิบเนี่ยไปเข้า ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งไปอบ ที่ อย่างบริษัทที่ผม เขาเขาดูแลอยู่เนี่ยเขาก็ส่งไปอบที่ เวียดนาม ครับ แล้วก็พอพอท่านท่านทานเลยครับท่านชิมเลย ผมผมผมชิมหลายครั้งแล้วนะฮะ ส่งไป ท่านต้องฉีกก่อนนะฮะผมแนะนำว่าให้ฉีกก่อน นะอบที่เวียดนามแล้วก็ไปปรุงรสชาติอีกทีหนึ่งที่ที่จีน นะแล้วก็ส่งมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หลากหลายนะฮะเราก็จะเห็นว่า มี ยี่ห้อต่างๆฮะ อย่างนี้ครับอร่อยมาก เคี้ยวเคี้ยวดู ก็ หนึ่งเวลาเราทานอาหารเสร็จ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วจะมีกลิ่นคาวปาก นะความไม่มั่นใจในการร่วมการทำงานในสังคมเราก็เคี้ยวเคี้ยวหมากตรงนี้นะฮะแล้วสิ่งที่เหลือเราก็เก็บไว้อันนี้คือสังคมที่เขาทานหมากอย่างนี้อยู่นะครับ ก็มีหลายรสชาติรสชาติช็อกโกแลตรสชาติมิ้นท์รสชาติกาแฟรสชาติ หลากหลายที่แล้วแต่ตอบสนองของลูกค้า นะครับ ลูกค้าเขาต้องการอะไร นักแปรรูปผลิตภัณฑ์เขาก็ เขาก็ไปแปรรูปให้ตอบสนองตอบโจทย์ของผู้บริโภคครับ เป็นที่นิยมกันมากและกำลังเป็นฮือฮาเป็นที่ติดอกติดใจกัน ครับก็ไซส์สำหรับวันนี้คุณที่คุณพงษ์พันธ์จะรับไปวันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับจริงๆเราก็มีหลายๆไซส์นะแต่ท่านเลือกเอาไซส์เล็กนะไซส์แบบนี้ก็มีนะครับซึ่งออกเป็นใบที่สามแล้วราคาอาจจะมีมีความแตกต่างกันในเรื่องราคาเพราะว่าอายุของของต้นพันธุ์แต่ท่านเลือกไซส์นี้เพราะว่าแค่ไซส์นี้ก็มีรากที่แข็งแรงแล้วนะครับก็เอาไปก็สามารถที่เอาไปปลูกได้เลย ครับต้นหมากไซส์เนี่ยนะครับที่คุณพงษ์พันธ์จะเอาไปปลูกเนี่ยครับผมก็แนะนำท่านนะครับ สำหรับที่เอาไปปลูกก็ลักษณะเป็นยกล่องเป็นเป็นลูกคลื่นนะฮะแล้วก็ทำระบบน้ำ แล้วก็เมื่อทำระบบน้ำเนี่ย พยายามอย่าให้พื้นที่เนี่ยมันเป็นร่องน้ำมากถ้าถ้าไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นที่นาเก่าเนี่ยพอพอยกเป็นลูกคลื่นเนี่ยมัน เอ่อมันจะมีที่เนินสูงขึ้นมาแล้วก็จะมีราบลุ่มลงไปถ้าหน้าแล้งเนี่ยไอ้ตรงที่ราบลุ่มมันจะแห้งเราสามารถตัดหญ้าได้โดยโดยง่ายก็คือขับรถตัดหญ้าวิ่งผ่าน ร่องหมากไปไปมามาเนี่ยมันก็มันก็จะสะอาดนะฮะแล้วก็จะดูแลง่าย หมากไม่มีอะไรยากครับนะไม่ต้องเอ่อเรื่องดูแลเรื่องยาฆ่าแมลงอะไรต่ออะไรนะฮะขอให้เรื่องตัดหญ้าแล้วก็ดูแลให้ต้นให้ให้สะอาดนะฮะและปลูกในระยะที่เหมาะสมแต่ไม่รู้ว่าคุณพงษ์พันธ์จะจะปลูกในระยะไหนนะครับท่านท่านท่านจะให้ราย ละเอียดของสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ สามเมตรคูณสามเมตรท่านท่านบอกอย่างนั้น นะครับ ครับก็ นี่ลูกค้าก็จะขนไปปลูก ในช่วงฤดูเข้าพรรษาเนี่ยครับ ก็ท่านจองไว้ประมาณ สี่พัน ต้น สี่พัน ต้นนี้ก็คือท่านจะปลูกในสวนเดียวเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะเลือกพืชตัวไหนปลูกดี ก็ลองกลับมาพิจารณาพืชจริงๆมันเป็นพืชโบราณที่ปลูกในสมัยปู่ย่าตายายของเราแล้วแต่เรากลับหยิบของมันของ เอ่อพืชตัวนี้มาก็คือหมากนี่นะครับแต่เป็นเป็นเป็นหมากโกอินเตอร์หมากเพื่อการส่งออกวันนี้ รสนิยมการบริโภคหมากมันเปลี่ยนไปเป็นคนว่าเป็นคนต่างประเทศที่เขานิยมหมากที่ปู่ย่าตายายของเรา กินนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นเขาปรุงแต่งใหม่ก็เลยทำให้เป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยมากมายสำหรับผู้บริโภคเพราะนั้นลองหันกลับมาดูว่าพืชตัวนี้อาจจะสร้างเศรษฐกิจ ในครัวเรือนของท่านหรือว่าเป็นที่ พึ่งพิงได้ในอนาคต ไปถึงลูกหลานเพราะว่าหมากมีอายุถึง ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีนะฮะที่มันจะเก็บได้แล้วแต่ว่า เราสามารถดูแลมันได้ขนาดไหน ก็เป็นพืชที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีฉีดยาฆ่าแมลงอะไรนะฮะมากมายไม่ต้องไม่ต้องกินปุ๋ย ไม่ต้องการดูแลคือเหมือนกับคนที่เกษียณแล้วแทบจะไม่มีงานทำ ปลูกต้นหมากปลูกได้เป็นคนหนึ่งปลูกได้เป็นยี่สิบสามสิบไร่ดูแลได้ได้ได้โดยตนเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองมาพิจารณาครับถ้าใครสนใจก็คือมาที่ทักมาได้ครับที่สวนเกษตรแม่โจ้ท่าคอยแห่งนี้นะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไว้นะฮะศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า แปด พูดคุยผมก่อนหาข้อมูลก่อนก่อนที่จะตัดสินใจผมยินดีให้คำตอบคำถามทุกคำถามยินดีครับท่านพี่น้องครับ